ครั้งนี้ผมคิดการใหญ่ไปเลยครับว่าอยากสะสมแสงอุตสาหเพราะว่ายังไม่มีสักตัวเลยนะฮะซึ่งในแสงอุตสาหของเรานั่นคือศิลปะมันต้องระเบิดเสียบจุด เข้าไป สวัสดีครับผมอยู่กับโยคุโดดิโดสวยหน่อยมาร้อยซ้อนทีขยี้ตาจุ๊บ วันนี้ครับกลับมารีวิวกันอีกรอบนึงครับห่างหายไปหลายเดือนมากๆนะเพราะว่าติดช่วงที่แบบทำร้านและโปรโมชั่นแล้วช่วงปีใหม่นะครับก็เลยแบบว่าวุ่นวายแต่ตอนนี้กลับมาแล้วครับกับการรีวิวนะครับขอเสียงตบมือต้อนรับโยคุโด้ Figure Store หน่อยครับผม แล้วนี่ครับผมกลับมานี่เลยกับเจ้านี่ M Model Palette นะครับผมนี่ถ้าเราคุ้นตากันก็จะเป็นในเรื่องของดราก้อนบอลนะครับผมแล้วก็วันพีชนะครับที่ทำออกมาดีมากเลยทีเดียวและที่อยู่ในมือผมนี้นั่นคือ หนึ่งในแสงอุตสาหของเรานั่นคือ Deidara นะครับผมศิลปะมันต้องระเบิด ตู้ นะครับผมมานี่ตัวนี้เดี๋ยวผมจะแกะด้านในให้ดูนะครับเพราะว่าเป้าหมายภายในปีนี้ผมก็กะว่าจะสะสมอะไรนะครับซึ่งครั้งนี้ผมคิดการใหญ่ไปเลยครับว่าอยากสะสมแสงอุตสาหเพราะว่ายังไม่มีสักตัวเลยนะฮะยังไม่มีสักตัวจริงๆครับแสงอุตสาหแล้วครั้งนี้เป็นตัวเริ่มผมเป็นตัวเปิดเลยนะครับก่อนหน้านี้จะเป็น Isuki Vibration นะครับแต่เรารู้สึกว่ามันทำออกมาไม่สุดแล้วก็เป็นงานค่ายลิขสิทธิ์ที่ผมไม่รู้มันจะทำออกมาครบทุกตัวไหมแต่ว่ามันจะมีงานปั้นที่เป็นจากค่ายอื่นๆอย่างเงี้ยครับอย่างเช่น FOC อย่างเงี้ยที่ออกมาแบบครบเลยนะก็คืออาจจะต้องตามหากันที่หลังเพราะมันออกมานานมากส่วน action อะไรเงี้ยมันก็ไม่ได้เวอร์วังอะไรมากมายแต่ขอแค่มีให้ครบก่อนนะครับครบแกนทั้งหมด10ตัวนะครับอ่ะเรามาเปิดกันเลยนะครับผม อุ้ย โอ้นี่ทุกคนผมแกะออกมาจากกล่องน้ำตาลแล้วนะครับผมนี่เลยดูรอบๆกล่องเฮ้ยทำออกมาดีนะเนี่ย ดูเดี๋ยวตั้งบนแท่นเลยให้ดูรอบๆกล่องเลยครับผมนี่ด้านข้างจะเป็นนี่เลยหน้าของ Deidara เลยนะครับผมไม่แน่ใจว่า M Palette ทำออกมาครบไหมเพราะว่าเนี่ยตอนมารีวิวก็ไม่ได้ research มาก่อนเลยนะครับว่ามันทำออกมาครบหรือเปล่ากับค่ายนี้แต่คิดว่ามันน่าจะทำออกมา ครบอยู่นะ M Palette อะชัวร์ๆเลยคือ FOC นี่คือทำออกมาครบแน่นอนนะครับผม ดูรอบๆกล่องนี่หน้ากล่องตรงนี้ก็จะเป็นลายเมฆสีแดงครับแล้วก็สีดำขาวนี่คือลำดับท้ายชุดเลยดูด้านในกันนะครับทุกคนโอ้ ด้านในนะทุกคนมีการ์ดมาให้ด้วยนะครับ นี่เป็น number หรือเปล่าไม่ใช่หรือเป็นการ์ดธรรมดานะครับซึ่งเป็นรูปเดอิดาระแล้วผมชอบ act นี้มันมากเลยนะจริงๆดูกล่องด้านในกันดีกว่า โอเคทุกคนเราจะมาดูในส่วนของด้านในนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างกับเจ้า Deidara M Palette Studio นะครับ เรียบร้อยเปิด ปุ้ม ระเบิดออกมาเอา ครับนี่คือด้านในกล่องของมันนะทุกคนเหมือนจะชิ้นส่วนเยอะแต่ว่าไม่เยอะนะทุกคนเดี๋ยวผมเอาออกมาให้ดูทีละชิ้นกันเลยดีกว่านะ ปึ๊บ เฮ้ด้านฐานมันทุกคนเป็นไง นี่ระเบิด เป็นฐานของมัน นี่แล้วก็เป็นนกดินระเบิดนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นส่วนของผมมันเฮ้แล้วก็มีเจ้าตัว m p a l e t นะครับเป็น serial number ของมันนะครับตัวนี้เป็นตัวที่เท่าไหร่วะโอเคตัวนี้เป็นตัวที่12นะครับจาก900ตัวทั่วโลกแล้วนี่ก็เป็นเจ้าเดอิดาระของเรานะครับโอ้ยสวยว่าน่างามมากเดี๋ยวเราจะมาประกอบกันนะครับอย่างนี้ก็เป็นฐานตั้งของมัน นะครับผม โอเคมีแค่นี้ในกล่อง โอเคทุกคนเราจะมาประกอบรวมร่างกันมาให้มันเราจะมาประกอบรวมร่างให้มันแบบเป็นรูปเป็นร่างขึ้นมาในทุกคน compose มันสวยงามมากขนาดไหนนะนี่ฐานวางก่อนเลย มันง่ายมาก 2-3 ทีก็น่าจะเสร็จแล้ว เสียบเข้าไปก่อนเลยครับ เสียวมากตอนเสียบพวกอะไรพวกนี้พวกมันหัก ค่อยๆลงนะ โอเค ลงไปแล้วครับเสียบจุกเดอิดาระเข้าไป ป้าบแล้วก็ตามด้วยนี่เลยนกดินระเบิด นี่เพราะว่าตัวนี้เป็นแม่เหล็กเข้าง่ายหน่อยตรงนี้ นี่อ๋อกรอบบนบ่าเดอิดาระพอดีนะครับผมแล้วก็นี่เลยแผ่นป้ายของเรานี่ครับ อันนี้เดอิดาระนะครับผมตัวที่12จาก900ตัวทั่วโลก ด้านหลังของเหรียญมันจะเป็นอย่างนี้เลยรูปเดอิดาระ เปิดโอเคเรียบร้อยว้าวยอดยอดสวยงามมากเรามาดู detail ใกล้ๆมันดีกว่านะครับว่าเจ้าตัวนี้มันมี detail อะไรที่แบบว่าเฉียบคมกันบ้างครับมาดูมานี่ครับด้านฐานรอบๆนะครับทุกคนก็จะเป็นเอฟเฟกต์ระเบิดนะครับนี่ตรงนี้แล้วก็มีชื่อของเดอิดาระตรงฐานนะครับมาให้นิดนึงนะครับส่วนตัวเอฟเฟกต์ระเบิดตรงนี้มันก็รู้สึกว่าทำออกมาได้ดีนะฮะแต่ว่ายังไม่ได้สวยงามมากขนาดนั้นนะเพราะว่าถ้ามันแบบมีพาสใสร่วมๆไปด้วยเนี่ยมันก็น่าจะสวยมากกว่านี้หรือว่าเป็นฐานยืนเท่ๆไปเลยก็ได้นะครับอันนี้แบบเสี่ยงหักเสี่ยงแตกเหมือนกันนะฮะแหลมๆมันเยอะเกินนะฮะ เวลาหยิบอะไรก็ต้องแบบระวังนิดนึงนะครับมันเหมือนขนมปังอ่ะขนมปังลาวาไส้ชานม แต่มันก็ทำดีนะไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะครับผมแล้วก็ตรงสีตรงนี้ฮะสีที่เท้านี่ฮะเขาเล่นเอฟเฟกต์กับแสงนะครับจริงๆแล้วมันตรงนี้น่าจะต้องเป็นส่วนของแบบสีขาวอะไรเงี้ยเป็นถุงเท้าแต่นี่เขาแบบให้มีเอฟเฟกต์ในเรื่องของระเบิดมาด้วยก็เลยแบบมีอมส้มนิดนึงตัวนี้เปิดไฟได้ไหมไม่ได้เปิดไฟได้นี่เท่เลยเนี่ยถ้าแบบเอฟเฟกต์ระเบิดเปิดไฟได้นี่คือแบบโคตรเท่โคตร cool ไปเลยนะครับมาดูด้านหลังครับทำแบบภาพผิวสลวยสวยเก๋นะครับปุ้งลายภาพเมฆสีแดงนะครับสวยครับเอามาดีครับเจ๋งเป้งส่วนสำคัญที่สุดของโมเดลทุกแทบจะทุกตัวเลยดีกว่านะครับก็คือใบหน้าของโมเดลครับนี่หน้าสวยนะครับเดอิดาระตัวนี้แล้วผมชอบ action นี่มากเลยทำออกมาได้สวยมากนี่ตรงปกครับมันจะมีเหมือนปกหนังสือการ์ตูนอยู่เล่มหนึ่งนะฮะเดอิดาระทำท่านี้นะครับแต่จำเล่มไม่ได้เดี๋ยวขึ้นรูปมาให้นะเนี่ยท่าเนี้ยผมชอบ act นี้มากที่สุดเลยผมว่ามัน cool ดีเท่มากนะครับอันนี้คือแบบตามปกตรงปกเลยฮะเดอิดาระนี่ส่วนเอฟเฟกต์แบบโดยรอบๆของมันก็ไม่ได้อลังการเหมือนงานเรซินที่แบบว่าทั่วๆไปนะครับ ดูเนี่ยก็มีลิ้นแลบออกมาที่มือนะครับ ทำ detail ดีมากเพราะว่านี่โอเคแล้วก็ที่นิ้วนะทุกคนเห็นไหมจะมีแหวนอยู่ด้วย แล้วก็ระวังเลยนะครับตอนแกะออกมาหรือว่ากระชากออกจากถุงเนี่ยโปรดระวังกรงเล็บนกด้วยนะครับมันเล็กมากบางมากมันอาจจะทำให้เกิดความเสียหายได้เล็บนกอาจจะหักได้นะครับก็ระวังกันไว้ด้วยนะและนี่ก็เป็นป้ายของมันนะครับเป็น serial number ตัวที่12นะครับจาก900ตัวทั่วโลกเป็นหน้าเดอิดาระเลย เท่มากโอเคก็มาสรุปกันเลยนะครับว่าเจ้าตัวนี้คู่ควรไหมกับการที่จะต้องอยู่ในตู้ที่บ้านของทุกคนนะครับตัดสินใจเองได้เลยนะครับเพราะว่ามันอยู่ที่ความชอบของคนอย่างผมเนี่ยชอบในเรื่องของการที่เอฟเฟกต์ไม่ได้เยอะมากจนเกินไปนะครับเพราะว่าการโฟกัสกับตัวละครของตัวโมเดลเนี่ยเราได้มองมันถูกจุดเพราะว่าพอเป็นเอฟเฟกต์เยอะๆอย่างเงี้ยถ้ามันทำไม่ใหญ่ไม่สุดจริงๆเนี่ยมันก็รู้สึกว่ามันรกไปหมดนะฮะแต่ผมชอบแบบนี้แบบเป็น center ตัวใดตัวหนึ่งมาเลยแล้วก็ซื้อมารวมๆกันแล้วอยู่ด้วยกันเนี่ยมันดูยิ่งใหญ่ก็เลยอาจจะต้องหาตัวอื่นๆตามมาด้วยสำหรับคนที่ชอบเอฟเฟกต์เยอะๆอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะไม่คุ้มนะครับงานนี้แต่คนที่ชอบแบบเอฟเฟกต์เยอะๆมีนู่นนี่นั่นรอบตัวเอฟเฟกต์ระเบิดใช้พลังแล้วก็มี center อยู่ตรงกลางเป็นตัวละครอย่างเงี้ยมันก็สวยไปอีกหนึ่งแบบนะครับก็อยู่ที่ความชอบของคนเลยนะครับว่าชอบแนวไหนแบบไหนนะครับผมแล้วก็ส่วนตัวนี้ราคาที่ผมซื้อมานะครับอยู่ที่ 6,500 บาทนะครับบางคนอาจจะพูด 6,500 ได้แค่นี้เหรอครับพี่สำหรับเป็นงานเรซินและเอฟเฟกต์ใช่มันได้แค่นี้จริงๆนะครับถ้าคนชอบจริงๆก็ซื้อมาได้แต่ถ้าคนไม่ชอบ 6,500 เพิ่มนิดหน่อยอาจจะได้เอฟเฟกต์ที่อลังการตุ้มๆมาเลยก็ได้ครับแบบ 9,000 7,000 ไม่ถึงหมื่นเงี้ยมันก็มีเอฟเฟกต์ที่ยิ่งใหญ่กว่านี้นะครับแบบดูสวยงามกว่านี้ก็มีนะครับแต่ว่าเนี่ยผมตั้งใจที่จะเก็บแบบว่าเป็น character ของแต่ละตัวไปเลยนะครับว่าแบบเฮ้ยตัวนี้ประมาณเนี้ย1:6ประมาณเนี้ยกำลังโอเค กำลังดีแล้วยืนเรียงกันสวยงามมากๆนะครับผมอ่ะโอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กด subscribe ติดตาม Yokudo Figure Store ไว้ด้วยนะครับผมแล้วก็ใครที่สนใจนะครับก็เข้าไปดูได้เลยนะครับที่เพจ Yokudo Figure Store แล้วก็สมัคร member Yokudo Figure Store ได้แล้วนะครับนี่เลยเดี๋ยวทิ้งลิงก์ด้านล่างไว้ให้นี่ก็กดสมัคร member แล้วก็กดรับสิทธิ์ต่างๆ ได้มากมายครับก็ยังไงก็รอติดตามกันไว้ด้วยนะครับผมยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนกับเจ้า Deidara แสงอุตสานะครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ ศิลปะมันต้องระเบิด ตูม